สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเบ้าดำครับ
มาค่ะ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วสาวเฉิ่มพาพี่น้อง มาเราหาหน่อไม้ก่อนเนาะค่ะ หาหน่อไม้ไผ่ป่ากันพี่น้องไปหนึ่งไปอันนั้นไว้ค่ะ หาอะไรได้เนาะพี่น้อง มาค่ะ หยวกดีอยู่มันได้กินฝนแล้วล่ะมัน หนึ่งหน่อ ขาวจั่วเลยแม่ พูนะดู ค่ะสองหน่อ พี่น้องอีกหน่อหนึ่ง ค่ะ อืม ค่ะ หน่อใหญ่ใหญ่เด้เธอ นี่ปะ หน่องามอยู่เด้ เคลียร์เบิ่ง นี่ ค่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะ มัน คันบ่ถึกทางเพิ่นกะแทงบ่เข้าอีหลี ค่ะ พี่นอนหนึ่ง พุ่นน่ะ มันได้กินน้ำแล้วเนาะ ทำไมเพิ่นได้กินน้ำแล้วก็ อ่อนดี ต้องปาดทางนี้หน่อย ค่ะ อืม โอ้นี่นะ นะ จะเข้าไปได้บ้างเนี่ย นะพี่น้องเห็นบ่ อืม นอนนั่งดินค่ะอวบหยวก หยวกดีแฮง อืมงามแท้เนี่ย พูดนะ ขาวจั่วไปนะพี่น้อง เนี่ย มันจะออกค่ะได้กินฝน
อืม
อืม ต้องบอกก่อนนะค่ะ ถ้าเสริมถนัดมีด แล้วก็จะได้หน่อไม้งามอีก แต่ว่าที่มัน เอาไปเซฟมือเขาเนาะ อืม โอ้ย นี่ อืม อืม หน่อไม้เลย หน่อใหญ่พี่น้อง โอ้ อืม หนึ่งหน่อ สองหน่อพี่น้อง สามหน่อค่ะพี่น้อง อืม อ๋อ สี่หน่อก่อนเนี่ย หน่อหนึ่งค่ะ พ่อพี่น้อง อืม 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 หกกระเดาะ อืม เอาหน่อไม้ ดู เห็นไหมอยู่ในปุ่น มองไม่เห็น มืดตึ๊บ นอนนี่ซะเห็น แน่นอน อืม ค่ะ อืม โอ้พี่น้อง ค่ะ โอ้ย อืม แต่ละนอ เป็นหน้านอนี่ก็ได้ ยั่วตายั่วใจนั่นแหละ นี่บังเก่าน้ำค่ะ ที่จริงเดือน มิถุนาได้ค่ะน้ำใหม่ออกย้ำ แต่ว่าปีนี้ฝนดี ฝนดีน้ำใหม่มีตลอดปี แต่ว่ามันบ่หลาย มันไม่ยามกันเนาะ เก็บเอาบ้องกับนอ ค่ะ เห็นบ้าง ค่ะ อืม นอนนั่งดิน น้อง สอนปะค่ะ ไปน้ำพี่น้องเห็นน้ำใหม่ปะค่ะ นี่ปุ่นนะ อืมเบิ่งด้วยบัดนี้ค่ะ เบิ่ง ปุ่นเบิ่ง อืม อืม ปุ่นนะ ขันเสียวอ่อนหลายกะย่านอ่อน ขันเสียวเก้หลายกะย่าน เปลืองค่ะปุ่นนะ อืมพี่น้องสองนอค่ะปุ่นนะเห็นบ่ปุ่นนะ อืมสอนนี่ อืม อืม นี่ ค่ะ ค่ะ ตัวนอนงาม นี่แหละยานจะมันลุยปุดปุ่นนะ ดูพี่น้อง ถึกนอนน่ะซะ โอ้ย โอ้ขาดมาละเอ้า เสือนี่ไม่อยากใส่มาดอกมันเกาะดิ อ๋อ อึ๊บ สอง น้องดิน ค่ะ มึงเด้อ สามนอค่ะ หน่วยไง เสียดายคอเนาะเอาคอตั้ม คอบ้านนั่นหรอปะ อ๋อ อืมน้ำสองมังกลบนเด้อ นะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูค่ะ สิมีเนาะ ค่ะ เบิ่งดีๆก็บ่เห็นเด้อพี่น้องนะ เด้อ มาใหม่ เที่ยวนั้นให้มาออกอยู่ไก่เฮาไป เฮานั่งอยู่เฮานั่งตับอยู่พี่สั่นโทโลมาอยู่เปีย อืม นึกว่าอีหยังพอโวอยู่ ใบไม้ แตกไหมค่ะพุ่นน่ะ เอานั่งดิน ขาวจั่ว คันถือทางเป็นกระเด็นน้ำใหม่ งาม บ่ค่ะ ค่ะ นอนนี่กับแม่นบัด ค่ะ คนเห็นเนาะ แต่ว่าเพิ่นไปทางใด มันซอยเด้อ ทางเฮาบ่ มันไปทางไหนพุ่นเนาะ สองละนี่ดิเอาป่ะ สาม ค่ะ อืมออกไหม หมดสุดพวกนี้ละก็อ่อนละน้องใหม่ นี่เป็นเป็นของหัน พูดนะ ไปส่วงมันหัน ค่ะ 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 หัวตะปง ขาวจั่วอยู่ดิ พูดนะ อ่อนดี อืม อึบอึบ โอ้พูดนะ พี่น้อง จะไป เพราะว่าเพิ่นหัวตะปงขาย้ำนี่ เราจะได้กินแต่น้องใหม่นั่งดิน อืม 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 อืมค่ะ เห็นไหมพี่น้องน้องใหม่ พี่ ค่ะ พี่เพิ่นมาลีอยู่ในพี่นอนนึง ค่ะ ฮ้อนไปน้ำพี่น้อง อ่อนๆค่ะน้องใหม่ นะ เดี๋ยว อืม ไปค่ะ เหลี่ยมมีดกันน้อยเดียวพี่น้อง ผู้เพิ่นใส่เสียมเลี้ยวกะใส่เสียมรถเด้อค่ะ แล้วเสริมใส่เป็นตะมีดไปเนี่ย อยู่กลาง พูดนะโอ้มีนอซ่อนนี่พุทธนะ นอนี่ก็ ดูพี่น้อง กลางพนา โอ้ นอนนี่ก่อนอืม อืมนอนเนี่ยเอาพี่น้ำเด้อค่ะเพราะว่าบ้องบนยาวดี โอ้ยอย่าเพิ่งหักได้ล่ะอืม บ่ผ่านบอกหักเนาะนี่นี่กินได้เด้อค่ะในพันเนาะซ้ำนอนหนึ่งพอดีเนี่ยพี่น้อง ก็สิได้เอา ค่ะ นอนนี่ก็อยู่นอกดิ อืม อืม อึ๊บ อันนั้นไม่ได้เอาทิมเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ มาไปมาทางเขาอีกปะเนี่ย ทางเดียวก็คือ อืม อืมโอ้ ปานน้ำใหม่ไผ่บานพูดนะเนาะ เนาะตาเต้าไหลดิพูดนะเห็นปะ พูดนะ อืมพูดนะ พูดนะ ต้มกินแซ่บไปดิเนี่ยเอาเห็นไงซาบ่ต้องเอาเพิ่น นอนนี่ดูพี่น้อง โอ้ยลากก็สิบ่ไปแล้วพี่น้องลุกนะน้องใหม่เขาน่ะ น้อยงามๆอวบๆข้ามมือเนี่ยเต็มกระสอบเลยนะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสาวเฉิ่มก็ขอฝากไว้สักนิดแหละเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเฉิมและกันในหูดำเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ